Special Price สำหรับเดือนกันยายนค่ะ น้องๆ คนไหนที่อยากจะเตรียมความพร้อมเข้าโครงการ Management Trainee กลุ่ม Upper Level ที่มีการคัดประมาณ สาม เดือน ได้แก่โครงการอะไรบ้าง มีอยู่ หก โครงการด้วยกันในเดือนกันยายนนี้ที่กำลังเปิดรับสมัครและใกล้จะปิดรับสมัครแล้วทุกคนได้แก่อะไรบ้าง หนึ่ง โครงการ Management Trainee สาย E-commerce ของ TikTok ค่ะ สอง โครงการ Management Trainee สาย E-commerce ของตัว E-commerce ส้มค่ะ ชื่อว่า จี ดี พี โปรแกรม สาม เป็นโครงการ Management Trainee สาย store ของ ยู เอ็ม ซี Uniqlo Manager Candidate สี่ ค่ะ เป็นโครงการ Management Trainee ของสาย store เช่นเดียวกัน ซึ่งเพิ่งจะเปิดวันนี้กลับมาเปิดอีกแล้วเป็นของตัว L'Oreal ชื่อว่า L'Oreal Manager นะคะเขาเปิดเพื่อเป็น Store Manager นะทุกคน แล้วก็ ห้า ค่ะ เป็นโครงการ Management Trainee สาย store อีกหนึ่งโครงการที่รับไปทำงานหลังบ้าน รับเฉพาะคนจบปริญญาโทเท่านั้นเป็นของ Lotus Extra ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดใหม่ที่ไม่ใช่ Future Leader Program นะ และเขาจ่ายเงินเดือนที่สูงกว่าด้วย และนี่คือ ห้า โครงการหลักๆ ที่ตอนนี้กำลังเปิดอีกหนึ่งโครงการนะคะ เป็นโครงการของตัว Nestle ซึ่งเป็นโครงการ Management Trainee ที่กำลังเปิดรับสมัครและใกล้จะปิดวันที่ สิบสี่ นี้ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน สิบสี่ กันยาจะปิดแล้ว เพราะฉะนั้น หก โครงการนี้เป็น หก โครงการที่มีการคัด period ไม่เกิน สาม เดือน และที่สำคัญจ่ายเงินเดือนสูงด้วย ใครที่อยากจะทำงานเพิ่งจะจบใหม่จบตรีใหม่โทใหม่และมีเงินเดือนเกินครึ่งแสนแนะนำให้สมัครทั้ง สี่ ห้า หก โครงการนี้เข้าไปได้เลย โดยที่คอร์สที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มโครงการ Upper Level ค่ะ ใครอยากจะเตรียมความพร้อมแบบ All In พี่ลักแนะนำให้เรียนเป็นแบบ five day หรือ seven day ขึ้นไป โดยในที่นี้ seven day Exclusive เป็นโครงเป็นหนึ่งในคอร์สเรียนของพี่ลักที่เฉพาะนะ เฉพาะในเดือนกันยายนเป็นคอร์สเรียนเดียวที่มีการจัด Special Price นอกนั้น Private Class ทุกรูปแบบยุติการจัด Special Price ทุกคน โดยที่ใครอยากจะเตรียมความพร้อมแบบ All In เจ็ด วันเราจะเรียนอะไรกันบ้าง วันแรกวันที่ สอง เราจะเรียนเรื่องของตะลุยการทำข้อสอบ เพราะว่าโครงการ Management Trainee ในทุกโครงการที่พี่ลักกล่าวมา ต้องทำข้อสอบ เอช เอส แอล ต้องทำข้อสอบ Pulsify ต้องทำข้อสอบเฉพาะที่ของเขาเช่น e-commerce ส้มเนาะ เพราะฉะนั้นข้อสอบในประเทศไทยจริงๆ มันไม่ต่างกันทุกคน ถ้าเรารู้หลักการ logic ในการทำเราจะทำมันได้หมด ที่สำคัญก็คือว่าจริงๆ แล้วอย่างเช่นโครงการของตัว ยู เอ็ม ซี เองจะบอกว่าต้นปีนะ คนที่อยู่ในคลาสพี่ลักมีคนผ่านข้อสอบถึง สิบสี่ คนนะ ไม่น้อยนะทุกคน เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าโครงการ Management Trainee เนี่ยการผ่านข้อสอบมันไม่ได้ยากเลย แค่คุณต้องเตรียมความพร้อมในการผ่านข้อสอบก่อน ว่า logic มันคือทำอะไร สอง วันแรกตะลุยข้อสอบทุกรูปแบบค่ะที่มีในประเทศไทย วันที่ สาม เราจะเรียนเรื่อง leadership skill ซึ่งสำคัญมากๆ Management Trainee มาตามหาคนที่มีภาวะผู้นำ เพราะวันนี้เขาจะปั้นคุณเพื่อเป็น Management Level เขาต้องหาคนที่มีความรับผิดชอบ เขาต้องหาคนที่มีภาวะผู้นำและมีวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นการทำงานเดี่ยวการทำการทำงานกลุ่มการสัมภาษณ์กลุ่มหรือสัมภาษณ์เดี่ยวเนี่ยจะทำยังไงให้สามารถฉายแววฉายแสง leadership ออกมาได้ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเรียนกัน วันที่ ห้า ค่ะ เรียนเรื่อง storytelling เล่าเรื่องได้ดีแล้ว และเวลา present หรือการสัมภาษณ์เดี่ยวจะเล่ายังไงได้บ้างเมื่อเลือกหยิบได้ถูกแล้วนะ ตอน leadership เนี่ยเลือกเลือกหยิบให้มันถูก ตอนเรียนเรื่อง storytelling เราจะเรียนเรื่องว่า แล้วจะเล่ายังไงให้มันน่าสนใจและรวมไปถึงค่ะ เราจะเรียนเรื่องของตัว video interview technique เพราะว่าโครงการ Management Trainee ในประเทศไทยประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด โครงการใช้วิธี video interview ในการสัมภาษณ์ร่วมกับ online assessment เช่นของตัว ยู เอ็ม ซี ก็เป็นหนึ่งโครงการที่ใช้นะทุกคน Day ห้าค่ะจะเจาะลึกเรื่องของการวิเคราะห์เคสงานกลุ่มงานเดี่ยวและวันที่ หก ค่ะ เราจะ role assessment ค่ะ เรื่องของการทำ group assessment case นะ และรวมไปถึงค่ะ จริงๆ video interview อาจจะพ่วงมายาวถึงวันที่ หก ด้วยก็ได้นะ วันที่ เจ็ด ค่ะ Day เจ็ด ใน เจ็ด นะคะ ก็คือ role assessment การ interview คือการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์โครงการไหนทั่วประเทศไทย รอบ เอช อาร์ รอบ Final จริงๆคำถามแทบจะไม่ต่างกันนะทุกคน แต่จริตในการนำส่งไม่เหมือนกันนะ เพราะเราไปเจอกรรมการต่างกัน เราต้องรู้วิธีนำส่งให้ตรงตามใจกรรมการ เพราะฉะนั้นนี่คือการเรียนเจอกัน เจ็ด วันนะคะ จะเรียนแบบนี้กันเพื่อ all in เข้า เอ็ม ที สามารถเอาไปใช้กับ เอ็ม ที ได้ทั่วประเทศไทยเลย และที่สำคัญใครที่เรียน เซเว่น Day คุณสามารถ specific ให้พี่ลักปักหมุดให้พี่ลักสามโครงการได้ ซึ่งคอร์สจะถูกออกแบบให้เหมาะสมสำหรับคุณ เช่นใครบางคนบอกว่าพี่ลักผมหรือหนูถนัดทำข้อสอบอยู่แล้ว ตัดสองวันแรกออกได้ไหมให้เปลี่ยนเป็นเนื้อหาการวิเคราะห์ หรือเป็นเปลี่ยนเป็นเนื้อหาอื่นแทนได้ไหมคะพี่ลักคอร์สจะถูกออกแบบให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราจะไปค่ะ ซึ่งน้องๆ เช่นเดือนสิงหาคมมีคนเข้าได้ทั้งหมด เจ็ดท่าน เป็น private class ซะเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาขอบคุณและเขาชอบมากๆกับคลาส private เพราะเขาบอกว่าคอร์สถูกออกแบบให้เหมาะสมกับตัวเขา และที่สำคัญบางคนมาต่อ สอง คอร์ส เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าจริงๆการเรียนจบคอร์สเดียว ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ยบางคนนะพี่รักเป็นคนที่feedback ตรงทุกคน ซึ่งถ้าใครที่ยังไปไม่ถึงพี่รักจะบอกเลยว่าอาจจะต้องไปเตรียมเพิ่ม ซึ่งถ้าจะเตรียมเพิ่มเองทำยังไงบ้างพี่รักมีคำแนะนำในขณะที่บางคนค่ะมีของอยู่แล้วค่ะ แต่นิดเดียว เจ็ด วันก็เพียงพอแล้วที่จะไปงับโครงการ Management Trainee ซึ่งส่วนใหญ่แล้วภายใน สาม เดือนถ้าคุณเป็นคนที่ปักหมุดและ all in กับการเข้า เอ็ม ที จริงๆนะจะเข้าได้อยู่แล้วทุกคน ซึ่งจะบอกว่านะคะใดๆนะคอร์สไม่มีการการันตีเพราะว่าอะไร คนที่จะการันตีความสำเร็จได้มีแค่ตัวเราเองนะ อย่าถามหาการการันตีจากคนอื่นเพราะคนเดียวที่จะสร้างความสำเร็จให้ชีวิตเราคือตัวเอง เรียนปริญญาตรีปริญญาโทมาเหมือนกันบางคนเรียนไม่จบบางคนติด เอฟ บางคนได้เกียรตินิยม มันคือเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนเดียวที่จะ final ความสำเร็จให้เราได้คือตัวเราเอง และที่สำคัญ ตัวที่เป็น seven day exclusive คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่าคอร์สเรียนออนไลน์แถมมูลค่าหมื่นกว่าบาทแถมไปฟรีๆ และที่สำคัญก็คือว่านอกจากนั้น moreover นะคอร์สเรียนแบบ seven day จะแถมการเจออีก สาม ครั้ง ซึ่งจะทำสิ่งที่เรียกว่า Final Brief ซึ่งใครที่ไปถึงรอบ Final Interview สำหรับโครงการกลุ่มระดับ สาม เดือนบวกนี่นะที่คัด สาม เดือน พี่ลักษณ์จะแถม Final Interview ให้ Brief ฟรี สาม ครั้งครั้งละ สามสิบ นาที หรือบางคนนะคะสามารถเอามารวบยอดกันได้ว่า เช่นหนูจะเจอครั้งเดียวพี่ลักษณ์แต่หนูขอชั่วโมงครึ่งเลยได้ไหม สามารถใช้สิทธิ์รวบยอดได้ เพราะฉะนั้นนี่คือโครงการสำหรับคนที่อยากจะ all in ใครที่ปักหมุดจะเข้าในโครงการ Management Trainee นะ ภายใน สาม เดือนนี้พี่ลักษณ์แนะนำให้คุณปักหมุดดีๆ และ upskill หาทางที่สั้นที่สุดเพื่อพาเราไปถึงเป้าหมาย เพราะเวลาชีวิตเราไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้น หนึ่ง ปีของ MT ให้ประสบการณ์และ experience เราที่โตกว่าการเป็น first jobber ทั่วไปมาก เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ถ้าเราปักหมุดจะเข้าจริงๆ ลงทุนเตรียมตัวเองให้พร้อม เพื่อที่ว่าวันนี้เราจะสามารถสร้างชีวิตในสิ่งที่เราต้องการได้เลย ซึ่งเราจะบอกว่า Management Trainee มันจะสร้างสิ่งที่แตกต่างจากการเป็น first jobber ทั่วไปมากๆจริงๆ และ MT จริงๆ ก็เข้าไม่ยากเลยถ้าเรารู้เทคนิค เพราะน้องพี่ลักเข้าได้ในทุกเดือนอยู่แล้ว จนถึงตอนนี้มีน้องที่เข้า MT ที่เขาได้เนาะ พี่ลักเริ่มนับจริงๆ คือหลังเดือนมีนาเนาะ ซึ่งเฟสแรกมันจบไปแล้ว ซึ่งรับจนถึงตอนนี้นะที่นับจาก feedback ที่น้องมาบอกก็คือ สี่สิบเจ็ด คน อันนี้ไม่รวมสำหรับคนที่ไม่ได้บอกนะ น้องๆหลายคนซื้อเซตหนังสือไปเข้า MT ได้ไม่ได้มาบอกนะคะ บางคน สามสี่ เดือนกลับมาบอกเนี้ย มันเป็นเรื่องที่มันเป็นจริงเรื่องจริงนะว่าเซตหนังสือจริงๆก็มีคนเข้าได้เยอะแล้ว แต่เซตหนังสือเหมาะสำหรับโครงการ MT ที่คัดไม่เกินหนึ่งเดือน เช่นโครงการ ซี พี เอฟ Makro Lotus ใช้ตัวเซตหนังสือได้เลย หรือถ้าเป็นคอร์สเรียนที่สอน private ก็เป็นคอร์สเรียน สาม วัน ส่วนแบบ ห้า วันตั้งแต่ ห้า วัน เจ็ด วันเนี่ยเหมาะสำหรับคนจะ all in เพราะมันเหมาะเอาไป hook โครงการ management trainee กลุ่ม ห้าสิบเค บวกๆ หรือกลุ่มที่จ่ายเงินเดือนนับแสนน่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าคนที่ปักหมุดตัวเองได้ชัด ควรจะมาเตรียมความพร้อม เพราะยิ่งเราเก่งปักหมุดดีๆจะไปได้ไกล เรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันค่ะ ใครสามารถใครที่อยากจะปรึกษาพี่ลักษณ์นะ สามารถปรึกษาได้ฟรีที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเรา และถ้าอยากที่จะสมัครคอร์สเรียนกดที่ด้านบนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น MT ไม่เข้าไม่ยากเลย แค่ต้องรู้เทคนิควันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ